ช่วงนี้เมลเบิร์นเข้าหน้าสปริงแล้วนะคะทุกคนวันนี้มุกพามาดูคาเฟ่ vlog ที่ทำงานค่ะ เมนูยอดฮิตของช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนู Hot Mont Blanc นะคะ ก็จะเป็น Spice Syrup นะคะ แล้วก็บวกกับ filter coffee แบบร้อน แล้วก็ครีมด้านบนแบบนี้เมนูนี้ตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็มีทั้งร้อนและเย็นเลือกสั่งได้เลย อันนี้เป็นฮอตฮิตเหมือนกันนะคะ Ice Matcha ค่ะทุกคนกับนมทางเลือกนะคะ อะไรก็ได้บอกเลยว่าซัมเมอร์เตรียมตัวได้เลยค่ะ
ได้
Cookie and Cream Milkshakes นะคะ ช่วงซัมเมอร์เนี่ย Milkshakes จะออกเยอะมาก ขนาดตอนนี้หน้าสปริงทุกคนนี่ตัวนี้จัดไปเลยเมนูเดียวกัน 3 แก้ว Cookie and Cream Milkshakes นะคะ จริงนะเป็นหนึ่งในเมนูที่มุกก็ชอบเป็นการส่วนตัวเหมือนกันนะคะ มันดื่มแล้วแบบมีพลังในการใช้ชีวิตลูกค้าสั่งนะคะมาเป็น
วิ
cortado นะคะ จริงๆ เราไม่มีเมนู cortado ในเมนู แต่ว่าถ้าลูกค้าสั่งมาเราก็ทำให้ได้นะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นกาแฟ 1 ส่วนนะคะ แล้วก็นม 1 ส่วนในแก้วลาเต้แบบใหญ่แต่เทแค่ครึ่งแก้วนะคะ ก็จะเป็นเมนู cortado แล้วค่ะตอนมุกไปยุโรปมุกก็สั่งเหมือนกันนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบอร่อยอะแต่ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะมีลูกค้าประจำนะคะ ที่จะมาที่ร้านแล้วก็สั่ง cortado ประจำเมนูนี้นะคะคือ chai latte นะคะ เราจะใช้ผงมาซาลานะคะ เป็นผงแบบสำเร็จรูป ซึ่งมันก็จะมีความหวานกว่าแบบใบนะคะ อันนี้ลูกค้าก็สั่งมาเป็นนมวัวปกตินะคะ อยากรู้เมนูไหนนะคะ ก็พิมพ์คำถามมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูที่เมลเบิร์นต่อ